ครัวแม่แสบสวัสดีค่ะ วันนี้แสบขอนำเสนอเมนูนี้เลยทุกคน เมนูแซนด์วิชนะคะ เป็นขนมปังหมูแดงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้แสบใช้เป็นส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยทุกคนเป็นหมูแดง ไม่ใช่หมูเด้งนะคะ <laughs> และนี่เป็นน้ำซอสนะคะ หรือว่าน้ำแซนด์วิช น้ำสลัดที่แสบทำนะคะ และผักที่จะใส่วันนี้มีมะเขือเทศ แตงกวา สลัด แครอท ผักชี ต้นหอม หอมหัวใหญ่นะคะ แซนด์วิชหมูแดงต้องทานคู่กับหอมหัวใหญ่กับผักชีนะคะ เข้ากันมากมาตอนนี้มาตัดขนมปังกันได้เลย คนขนมปังแบบว่า หอมกรุ่นจากเตานะคะพ่อบ้านไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ แสบก็เอามาอุ่นเตานิดหน่อย ที่มาของคำว่ากรอบนอกนุ่มในมันเป็นแบบนี้เองนะคะ ทุกคนนี่ โอ้โห นี่นะคะ เอาไส้ออกนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใส่เครื่องได้เยอะๆนะคะ ก่อนอื่นเลยขอทานี่ก่อน นี่ ตักใส่ไปเลยค่ะ น้ำซอสแสบใส่เป็นมายองเนสนะคะ น้ำมัน เกลือ พริกไทย ตีผสมให้เข้ากันก็จะได้เป็นแบบนี้นำมาทาขนมปังขอบอกว่าอร่อยมาก นี่เลยจ้า นี่ ใส่สลัดลงไปด้วยแบบนี้นะคะ นี่ เอาสลัดรองด้านล่างแบบนี้ หลังจากนั้นนำหมูแดงที่เราเตรียมไว้ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ มีใครเคยลองทานบ้างยังสำหรับเมนูนี้นะคะ ขอแนะนำเลยว่าอร่อยมาก หมูแดงเข้ากับผักชีมากเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ผักเราเลือกใส่ได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ และนี่ที่ขาดไม่ได้เลยเป็นหอมหัวใหญ่ใส่เรียงไปเลยนะคะนี่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เพราะเด็กที่บ้านไม่ชอบเหมือนกันเดี๋ยวแสบทำให้ลูกก็ไม่ใส่เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ยัดไปแบบนี้นะคะแอบทานผักไปในตัวเลยวันนี้ นี่รูปร่างแซนด์วิชจากครัวแม่แสบนะคะน้ำหมูแดงหยอดลงไปด้วยนะคะ นี่ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวอันนี้ออกหน่อยโอ้โห ยั่วๆเลยอิ่มมากสำหรับเมนูนี้นะคะ นี่เดี๋ยวแสบจะทำอีกหลายอันนะคะ ทั้งหมด 4 อันด้วยกันวันนี้จะไปหาทานข้าวนอกบ้านกันนะคะ นี่เป็นไอเดียวิธีการทำแซนด์วิชจากครัวแม่แสบเลยจ้าทุกคนน่าทานไหมคะ?